อยากกลับบ้านมีเป้าน้องเป้า
ใช
ครับสวัสดีครับ
่
พี่โต
ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับวัน
ครับผม
เดี๋ยวว่ามางานที่แฟร์
นี้ คลิปนี้ผมก็
อืม
พี่ไปไหน
มีโอกาสได้มานำมาให้
ต้องมา ต้องมานาวาพาโชคนะครับ
ทุกท่านได้ดูนะครับเป็นงานเทศกาล
ได้ขันหรือว่าได้ถุงอ่าแต่แต่ถ้าคุณผู้ชายมาถึงนาวาพาโชค
อาหารพื้นเมืองนาสารครับ งานก็เริ่มวันที่สิบแปดถึงยี่สิบหก
ได้ขันไม่เท่าไหร่แต่ถ้าได้น้ำยาล้างจานกลับไปบ้าน
ธันวาครับ
ใครลังเลที่บ้านยิ้มแน่นอนครับอันนี้
ค่ะทุกตลับมีรางวัลแน่นอนพี่น้องไม่ต้องลังเลใจนะคะทุกตลับมีรางวัลแน่นอนเพียงท่านมาซื้อคูปองใบละยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
ครับสำหรับงานของคืนนี้
ทุกอย่างมีของรางวัล
ก็เป็นคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ดธันวาคมครับ
นะทุกใบมีไข่มีของรางวัลแน่นอนเลย
เอาอะไรของเราไป เร็ว ความลังเลใจ
เอา ความแรงในใจของท่านท่านเอาผ้าเอาเอาพรมไป
เป็นงานจัดงานการจัดงานหลังจากน้ำท่วมครับ
เอาถุงไป
ไม่เที่ยวว่างเลย
ครับผมจะพาท่านผู้ชมเดินเที่ยวชมงานกันครับ
ฝ่ามือนะครับคูปองใบละยี่สิบบาทได้เลยครับ
นี้
เอ่อประกวด
มิส
มิส
แกรนด์
ท่านผู้ชมเลยนะครับ
เอากลับบ้านได้ไหม
เอายกเว้นเจ้าหน้าที่กับพิธีกรนะครับเอากลับไม่ได้
กับพิธีกร เอากลับไม่ได้
ครับ ภาพสีบรรยากาศก็สวยงามครับ
เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องลังเลใจนะคะ
ครับผม
ไว้กันเลยนะคะทุกตลับมีรางวัลแน่นอนนะคะ
ยี่ เวทไปเลยลูกยี่สิบบาท เอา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  ลูกลูกอีกลูกลูกอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง เอาตัวเล็กอียิบนะ
คนสวย
เอา
ครับอันนี้ก็เป็นนาวาพาโชคครับ
กี่ใบพลางคะ คนละลูกคนละ
คนละลูกช่วยดูหน่อยครับ
ดูให้หน่อย
ครับอันนี้ก็
ซื้อบัตรเซ็ตนะครับช่วงพัทยาสีของเราเอ้าให้มาให้มา
เอาเอาอีกแล้ ว
ห้องเคยเห็นห้องเคยเห็น
อะไรเอ่ ย
เอาเห็นไหม
ร่ม
ตัวเล็กได้ล่มหนึ่งคันอ่า
อ่าร่มจากสำนักทบ้านน้องตัวเล็กได้ร่มโอ้ยน่ารักจังเลย เออน้องหยิบแบบเห็นไหมรางวัลใหญ่เราเริ่มทยอยออก
เริ่มทยอยออกแล้วครับบัตรไปยี่สิบบาทนะครับอย่าลังเล
ค่ะ แม่พี่น้องไม่ต้องลังเลใจทุกตลับมีรางวัล
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นพวก ครับเราก็เดินดูกันครับท่านผู้ชมครับ
ยิงแควนน้องยิงแควน
ครับก็มีหน่วยปฐมพยาบาลครับ
ใส่
นี้เขาทำอะไรกันยี่สิบบาทเท่านั้น
ครับเป็นหน่วยปฐมพยาบาลครับท่านผู้ชมครับ
ยี่สิบบาทน้องคนสวยค่ะ
ครับก็เดิน
อย่า
หวัง
ดูกันเรื่อยๆครับ
อย่าลังเลใจครับด้านฝ่ามือเลยครับบัตรไปยี่สิบบาท
ในบริงานครับ
ไอ้ปลาควาดใช่ไหม
ไม่
ครับอันนี้เชฟกำลังผัดอยู่เลยครับ
มาน้องน้องไม่ต้องลังเลน้องซื้อบัตรเลย
ครับงานเทศกาลอาหารสารครับ
ซื้อบัตรได้เลยครับใบละยี่สิบ ปุ๋ยจากคลังเกษตรชุมพรอีก
โอเคครับ
ปุ๋ยจาก
หนึ่งกระสอบ
คลังเกษตรชุมพร
ฮะ ชอบครับ
<laughs>
ไหนอ่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไวชู
นี่
ไอ้นี่ไวชู
อันนี้ไว้โชว์
ข้อปุ๋ยหนึ่งกระสอบกับการเกษตรครับเอาออกแล้วหนึ่งกระสอบแล้ว
ถือ
ครับเทศกาลอาหารครับ
เออและและเดี๋ยวกี่ใบอ่ะ อ่า
ช่วงงานฟู้ดแฟร์เลือสามร้อยห้าสิบซื้อ
ครับเดินดูกันครับ
อ่า
ตรงนี้
ซื้อตรงนี้
มาส่งคนพ่อเมียนะตรงนั้นเพราะว่าใครช่วยน้องอะโด
ใช่ครับ เที่ยวว่าให้เมียแวะกลับบ้าน
ให้เมียแบกเจ้าวะ
ครับนี่ก็มีไก่ฉีกหวังตั้งตัวครับ
ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าใจเร็วใจดีนะจากสี่ร้อยเก้าสิบ
ครับเดินดูกันต่อครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
นี้ก็งานของคืนนี้
ห้างเกษตรชุมพรสาขา
ทางเกษตร
เทศกาล
นาสาร
ชุมพรอ่า
อาหารพื้นเมืองนาสารครับ
ให้เราไปพาพี่เฉียน
แต่สำหรับคลิปนี้ผมจะ
พี่เขียนบอกไม่นักเลยวะ
ทำคลิปนี้อยู่
ไม่นักสักนิดเดียวเลย
อีกฝั่งหนึ่งครับ
ไม่นักนิดเดียวเลย
แล้ว ผมจะไปทำคลิปต่ออีกคลิปหนึ่งครับ
อ้าวขอแสดงความยินดี
ได้รู้วิได้รู้วิ
ครับอันนี้ผู้คนที่มาร่วมกันในงานคืนนี้ครับ
จะไม่จับลงได้รู้ให้แล้วเอาแล้ว
ได้รู้เราต้องโปรโมชั่นในโครงการ
ไหนครับ เราต้องเลยเออนั่นแหละ
ครับ
มากัน นะครับไปยี่สิบบาทยี่สิบบาท
ครับอันนี้ก็เป็นแผงที่ แผงที่หก สายพิรุณกุดเบาครับเป็นบาร์บีคิวครับ ครับแม่ค้าก็กำลังย่างอยู่ครับบาร์บีคิวครับ
ยี่สิบ ทำไมยี่สิบทุกอย่าง ยี่สิบ
ครับร้านนี้ก็เป็นต้มพุงวัวครับ
เอา ที่ไม่อยากจะคืนเรา
ครับก็เป็นแผงปลาดุกย่างครับ ครับผู้คนก็เข้ามาร่วมกันในงานครับ หาอาหารทานกันครับ ครับ ทุกคนทุกท่านก็มาหาอาหารทานกัน
ของขวัญจากร้านเก้าหน้า
อ๋อของขวัญจากร้านเจ้านา
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
อันนี้ก็ได้
อันนี้ก็ได้
ตู้เย็น
ได้พี่ อ๋อเป็นเป็นเป็นตู้เย็นมือถือ
ครับเราก็เดินดูครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นงานที่จัดถัดต่อมาจากครั้งที่แล้วครับครั้งก่อนก็เป็นงานเงาะโรงเรียนครับ วันนี้มาเป็นงาน ครับเป็นงานเทศกาลอาหารพื้นเมืองนาสารครับ ก็เยอะครับอาหารเยอะครับ ครับปลาเผา ฝั่งนี้เป็นไข่หมึกย่างครับ ครับอาหารก็น่าทานครับ ครับ คนก็มานั่งหาอาหารทานกันเยอะครับสำหรับงานคืนนี้ เจดาปัจไทยชยาครับ
เพราะฉะนั้นเราจะรับเลือกนะครับให้น้องๆนั้น คะแนนครับ ห้าสิบคะแนนครับ นะครับสู่การแนะนำตัวอีกสิบคะแนนนะครับรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยคะแนน
ครับตอนนี้ก็เป็นพวกปลาปิ้ง ปลาเผา
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เรามาร่วมลุ้นกันได้นะยี่สิบสี่คนคนไหนที่จะได้รับรางวัลมิสแนวหน้าสองพันยี่สิบสี่ไปนะครับ
ครับน่าทานครับเห็นแล้ว
นางงามพร้อมสายสะพายครับ
ครับกับพ่อ
ครับ ซึ่งชุดดาวพยายามนั้นจะน้องๆจะส่งมาในรอบที่สอง และแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลุ้นหมายเลขไหนนะเราสามารถที่จะดูคะแนนกันได้นะครับผมว่ามอบรางวัลให้กับทั้งสองดีที่สุด
ครับท่านผู้ชมครับเราก็เดินดูกันไปเรื่อยๆครับ
ท่านเทศมนตรีเมืองนาสารนะครับ ท่านนายกชนวิทย์ผู้นำไทยนะครับรวมถึงในส่วนของผู้บริหารนะครับเทศบาล
ครับ คนก็มาเที่ยวกันเยอะครับ
แน่นอนครับว่าปัจจุบันเรายอมรับนะในส่วนของน้องๆ
ผมสำหรับคลิปนี้ผมจะให้เห็นบรรยากาศของ คลิปนี้ก่อนนะครับ
ใครผ่านมาหยิบกันได้นะครับตักกันได้เลยครับไปยี่สิบบาท เราก็รู้ ไปอยู่หน้าเวทีไปอยู่หน้าเวที ครับเลือกเลย เอาเลย กระสอบข้อปุ๋ยนั่นกระสอบปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ย
ครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอปิดคลิป
เออครับยังเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ยังไม่กลับอ้าวยังไม่กลับครับ
ไว้เพียงแค่นี้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมจะไป ทำคลิปต่ออีกสักคลิปหนึ่งครับ
พ่อพ่อ นี่ครับ ช่วยนี้ได้ครับ ช่วยส่วนนี้ได้ครับช่วย อ๋อสวนทุเรียนห้าสิบ เศรษฐีน้องเกษตรชุมพล ลุ้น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 แม่ค้าขนมจากอ่าแม่ค้าขนมจากอยู่ที่อร่อย
ครับก็มีรูปหมูเด้งด้วยครับ
มาแล้ว มาแล้ว เอ้ยเอาดิ ลองละคุยละคุยพี่เกียรติพี่เกียรติพี่เกียรติขอคุยดิ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อ้าว ตากล้องได้ดูดิ
ค่ำคืนนี้ก็ขอให้
ไอ้ยา
นอนหลับฝันดีครับ
ไม่มา
ครับก็เจอกันใหม่ครับ
เอาให้เยอะๆให้ดู เอาเลยครับใครอยากได้ปุ๋ยใครอยากได้ปุ๋ย มา มา มาเลยครับยี่สิบบาท
ที่ร้านมีโปรโมชั่นรอบนี้สามร้อยห้าสิบ
อ่า อ่า เกี่ยวความไว้ ไม่ ไม่ไม่ดู
ครับก็อำลาด้วยภาพ อำลาด้วยภาพแสงสีครับท่านผู้ชมครับ
เออได้เลยพูดได้แค่ เออเยอะแยะเออ เอาหม้อหุงข้าวผมว่า เออก็ยังอยู่ชื่อก็มีเอาไปเลย พัดลมก็มี
ครับ